แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมแหมบรรยากาศสบายๆอย่างนี้นะคะ เราก็เดินเล่นกันนิดนึง
อากาศไม่ร้อน
ก็ชิลๆกันไปโอ้โหต้องบอกว่า สูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดเลยออกซิเจนเต็มที่เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
สดชื่นกันเหมือนแบบว่ามาชาร์จพลังเนาะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ปิดศูนย์นะคะวันนี้ค่ะ
ธรรมชาติ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
แล้วก็จะมีทีมงานอื่นๆนะคะที่
ครับ
ดูแลอยู่ที่ศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะเราก็จะมีทั้งสต็อกใช่ไหมคะแน่นอนแหละ
ครับลองแน่นอน
แล้วก็จะมีส่งเสริมการขายแล้วก็มีฝ่าย
ส่งเสริมขาย
เทคนิคเนี่ยเหรอคะ
ให้เทคนิคครับก็
ค่ะ
บริการซ่อม
บริการซ่อมใช่มี
ค่ะ
ศูนย์นี้ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่แล้วก็เปิดมานาน
คือครบ ครบ
ตอนนี้ทีมงานมีทั้งหมดกี่คนนะคะพี่เอก
ประมาณ5 คนนะครับ5 คน
อ๋อ ก็เบ็ดเสร็จ5คนนะคะก็แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันไป
ครับ ครับผม
นะคะ ศูนย์นี้ถือว่าในโซนภาคเหนือเนี่ยเป็นศูนย์แรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ที่เปิด แล้วเราดูแลบริการลูกค้าในพื้นที่ไหนบ้างคะ พิษณุโลกแน่นอนล่ะ
ก็มีพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ด้วย
ครับแล้วก็มีพิจิตร
พิจิตร
แล้วก็สุโขทัยครับมี4
โอ
จังหวัดนะครับ
้ โหกว้างเหมือนกันเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ไหวไหมคะวิ่งหาลูกค้า
ถือว่าเป็นศูนย์ใหญ่
ก็ไหวอยู่นะคะ
เอ๊ะผู้หญิงคนนี้แกร่งอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วในการคุยกับลูกค้าหลาย ๆ คนแน่นอนแหละว่าต่างคนก็ต่างความคิดนะคะ ต่างความ
ใช่
อ่า
ต้องการเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
บางทีก็มาวีนเราบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
เราก็เป็นคนมีจิตใจนะคะ
ค่ะ
อ่า
อย่างนี้บริหารจัดการตัวเองยังไง
อ่าอารมณ์มันต้องมีอยู่แล้วค่ะเวลาเราคุยลูกค้าใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือเอาใบหน้าเราก่อน
อ่าฮะ ค่ะ
เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องฝึกหน้ากระจกมากเพราะว่า
เหรอ
ใช่
ค่ะด้วยว่าโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่หน้าไม่ยิ้มอยู่แล้ว
อ๋อ
ทีนี้เวลาที่เราคุยเรามีอารมณ์เนี่ย อาการมันจะตามมาใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เราก็จะต้องพยายามที่ทำยังไงก็ได้ให้เหตุการณ์ณตรงนั้นเนี่ยเบาที่สุด
อื
อ่า
ม
ก็อาจจะเป็นว่าถ้าเราตอบไม่ได้เราก็อาจจะค่ะอย่างเดียวหรือเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
อ่าฮะ อ๋อ
อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหลายๆอย่างที่เราคุยไปเนี่ยเราก็พร้อมที่จะดูแลคุณอยู่แล้วเพียงแต่ว่า
อืม
บางครั้งเราก็ต้องสงบทุกสิ่งอย่าง
อ่าอ่าอ่า
ด้วยอารมณ์ของเราแต่คนที่รับอารมณ์คือพี่เอก
เหรอคะพี่เอกแต่ดู
อ่า
เนาะ
บุคลิกแล้วพี่เอกนี่แบบโอ้เป็นคนนิ่งๆนะคะ
ใช
ครั่บ
ยิ้มอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคน
ครับ
ค่ะ
ที่รองรับอารมณ์จากคุณอุ๋ยอีกทีหนึ่งล่ะ <laughs> ยังไงยังไง
เอออะไรฮะ
ก็อย่างสมมติเราจบการคุยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้จะพูดกับใครเนาะโต๊ะทำงานก็ติดกัน
อืมอืม
อืม
เนี้ยเราก็จะหันไปหาเขา
ค่ะ
พี่เอกอย่างนี้อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย พี่เอกก็จะย้อนกลับมาฟังเราพูดจนจบคือโชคดีอย่างหนึ่งที่เรามีผู้จัดการเป็นคนคนนี้
ค่ะ
อ่า
ด้วยว่าความอารมณ์เย็นของเขาอะไรของเขา ฟังจนจบอะค่ะ
อ๋อ
เราก็พูดของเราไปแล้วสักพักก็จะหันกลับมาพูดบอกคุณก็ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องคิดมาก
เหรอ
จบด้วยคำนี้ทุกที
เออ
เราก็จะจบตรงนั้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราได้พูดละ
อ๋อ
แล้วเราก็ทำงานต่อด้วยเฟชชี่ไป
โอเค อืมบางครั้งบางช่วงเวลาเนี่ยต้องการแค่มีคนมารับฟังเราบ้าง
ใช่แค่นั้นเอง
ไม่ใช่จะมีแต่คนมาใส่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 เราเออฉันก็มีจิตใจนะคะอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะประมาณนี้
แล้วพี่เอกขาเวลาที่เขามาแบบว่าอื้อหือระบายอะไรทุกสิ่งอย่างกับเราอย่างเงี้ยเราก็ได้แค่บอกว่าคุณใจเย็นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับครับครับก็ คือมัน เราทำงานใช่ไหมครับเราจะไปเครียดหรืออะไรมากก็ไม่ได้นะครับคือเราต้องสนุกไปกับงานด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปเครียดนั่นก็ลำบากนะฮะเดี๋ยวงานจะไม่เดินนะครับครับผม
ค่ะ อืม อ่า เออใช่ ใช่แล้วพานให้เรื่องอื่นเสียไปหมดอะไรอย่างนี้
ครับครับใช่
สวัสดีครับ ผมพันธมาศครับ เจ้าหน้าที่สต็อกและบริการหลังการขาย สาขาพิษณุโลกยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน สาขาพิษณุโลกเปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องจาน เครื่อง หัว หรืองานระบบเข้ามาปรึกษากับเราที่ศูนย์สาขาพิษณุโลกได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมแม็ก เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขาย PSI สาขาพิษณุโลก ยินดีต้อนรับครับ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขายตอนเช้าก็ต้อง take order ลูกค้า โทรสอบถามว่าลูกค้า มีปัญหาในการขายไหม ว่า เราจะเข้าไปแก้ไขยังไง ช่วยลูกค้ายังไงครับ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการขายจานดาวเทียม เข้ามาปรึกษากับเรา เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านครับ
ประทับใจอะไรในทีมงานของเราทั้งหมดที่ศูนย์ PSI พิษณุโลกนี้คะ
ก็ ประทับใจทุกคนนะครับแล้วก็หน้าที่แต่ละคน
ค่ะ อืม
ก็ทำแทนได้นะฮะครับผมก็
อื ม
คือแบบเราอยู่กัน
แบบพี่แบบน้องอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
นะครับผมใช่ครอบครัวเดียวกันนะครับครับ
คือครอบครัวของสาขาพิษณุโลก
ครับ
แล้วก็มีครอบครัวใหญ่ของ PSI ที่ดูแลเราอยู่ด้วยแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ทำงานทุกวันอย่างมีความสุขมันก็จะมีบ้างกระทบกระทั่งหรือว่าจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น
มีอารมณ์จากลูกค้าเข้ามา
ธรรมดา <laughs> ครับผม
ใช่ธรรมดาก็ต้องมี
แต่มันก็ต้องเดินต่อไป
ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะสุดท้ายอยากให้พี่เอกพูดถึงลูกค้านะคะอยากบอกอะไรกับลูกค้าของสาขาพิษณุโลกบ้างเชิญค่ะ
อืม ครับ ครับครับก็ ผมนะครับก็ผมดูแล4จังหวัดนะครับถ้ายังไงก็ไม่ว่าจะเป็นทางพิษณุโลกเองนะครับ
ค่ะ
พิจิตรอุตรดิตถ์นะแล้วก็สุโขทัยนะครับยังไงก็ผมก็วิ่ง ดูแลอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้ามีปัญหานะครับ ก็เชิญเอามาเข้ารับบริการได้นะครับหรือว่ามีผมออกไปนะครับ
ค่ะ
พบท่านนะครับหรือตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็สอบถามได้นะครับ
อืม ค่ะ อืมปรึกษาได้เลย
นะครับแล้วก็ปรึกษาได้นะครับว่า
ทุกเรื่องน้องอุ๋ยล่ะคะ
ทุกเรื่องครับ
ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาเรายินดีให้บริการทั้ง เรื่องการติดตั้งเรื่องการ service ต่างๆ ซึ่งลูกค้าทุกท่านที่ใช้เครื่องของ PSI เนี่ยสามารถยกเข้ามาได้ตลอดทุกเวลาค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่หมดประกันแล้ว หรือยังอยู่ในประกันนะคะ
ใช่ครับ
ศูนย์บริการ PSI สาขาพิษณุโลกนะคะทุกคนพร้อมที่จะบริการคุณเต็มที่อยู่แล้วสำหรับลูกค้าของ PSI ทุกท่านเลยนะคะสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาใช้บริการได้เลยค่ะเขายินดีต้อนรับนะคะวันนี้ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วค่ะขอเวลาไปชิลต่อนะคะก่อนช่วงนี้ไปพบกับช่วงของพบอิทธิพิชิตโชคนะคะเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและพบอิฐพิชิตโชคนะครับเป็นทริปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะตอนนี้เราก้าวมาไกลกันอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามเลยนะแถวไหนฮะแถวนี้ฮะ
แม่กลองครับ
แม่กลองนะฮะผมงงไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมเดินทางยิ่งกว่านกขมิ้นอีกนะฮะวันนี้สนุกสนานมากมายมาอยู่กันที่ร้าน
สมบูรณ์ tv
สมบูรณ์ tv นะครับของคุณพี่สมบูรณ์นั่นเองได้ข่าวว่าไปงาน20 ปีด้วยขึ้นไปลุ้นทองด้วยแต่ไม่ได้ทองได้ทองม้วนกลับมาฉะนั้นวันนี้ละฮะจะเอาโชคแบบ ชนิดส่วนตัวมาให้เลยนี่จัดหนักเฉพาะ VIP มาให้ถึงร้านกันเลยนะฮะแต่จะคว้าไปได้หรือไม่คุณจะต้องตามไปดูกันละฮะเพราะว่าพี่สมบูรณ์แกรออยู่ด้านในแล้วพี่วรบนำหน้าครับผม
มามอบให้ถึงร้านเลย ครับ
เป็นไงครับ
เชิญครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับและหลังจากที่พี่สมบูรณ์ของเรานะครับเปลี่ยนแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วตอนนี้พร้อมแข่งขันแล้วนะฮะและเกมนี้ต้องใช้แคดดี้ด้วยพี่สมบูรณ์บอกว่าไม่ใช้บริการผมเพราะว่าเขามีแคดดี้มาเอง
เนี่ย ครับมีแคดดี้ส่วนตัว
นี่ยืนหน้าหวานอยู่ตรงนี้น้องอะไรครับลูก
มิ้นค่ะ
มิ้น อ่ะน้องมิ้นจะเป็นแคดดี้เกมนี้ไม่จับเวลานะครับ5ลูกนี้เข้าแค่2ถือว่าแจ็คพอตแตกทันทีเลย
ไม่ลูกเดียวอะ
ไม่ลูกเดียว <laughs> ไม่ลูกเดียวครับคุณผู้ชมต่อกันเป็นเงาะเลยฮะหลังกล้องต่อเยอะกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นให้ซ้อม1ลูกเท่านั้น เริ่มเลยครับ เอาแคดดี้มิ้นครับ เอาไม้นี้ก่อนด้วยมีเลือกไม้ให้ด้วยนะ
เลือกไม้ส้มไปซะก่อน
ไหวไหมนะฮะไหวไหมนะครับโอ้มีการลองน้ำหนักด้วยนะคุณผู้ชมนะ นี่ของแบบนี้มันมีศาสตร์และศิลป์ของมันอยู่คุณผู้ชมเอาเขียวดีกว่านะฮะคุณผู้ชมครับเอาชื่อแคดดี้ด้วยเอาละครับคุณผู้ชมครับเราจะซ้อมลูกนี้นะฮะจับเหมือนไม้กอล์ฟเลยนะครับพี่สมบูรณ์ครับโอ้อย่าเล่นไม้กอล์ฟผม <laughs> เอาอันนี้มันหลุดนะครับไม้กอล์ฟหลุดครับ ขอเวลานอกด้วยครับคุณผู้ชมครับ ได้ฮะ ได้ฮะเดี๋ยวขอเวลาสัก2 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับโอ้พันเป็นมัมมี่เลยทีเดียวนะฮะ
นี่ห่วงใยไปถึงเพื่อนที่ได้เกมนี้ในเทปหน้าต่อๆไปเลย
ไม้ผมไม่เคยมั่นคงขนาดนี้มาก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะลูกซ้อม
เพราะมันที่นี้ที่แรกเลยเนี่ย
ที่นี่ที่แรกเลยฮะ
ไอ้ไม้อันเนี้ยนะ
ครับผม <laughs> ตีเหมือนก๊อฟเลยนะครับตีเหมือนก๊อฟเลยนะต้องตีเหมือนก๊อฟฮะสองมือครับพี่สมบูรณ์ครับ
ขอมือด้วย
สองมือครับผมสองมือครับ ดูลูกแรกของพี่สมบูรณ์ดูลูกแรกซะก่อนน้ำหนักได้ทิศทางไม่มาคุณผู้ชมครับ ต่อไปนี้ครับ5ลูกนี้ฮะเข้า2ชนะเลยครับเริ่มครับลูกแรกครับ ลูกแรกครับพี่สมบูรณ์จ้องแล้วฮะลูกนี้ฮะคุณผู้ชมดูทิศทางเท่านั้นเองคุณผู้ชม ผ่านไปหนึ่งครับคุณผู้ชมครับอันที่สองฮะอันที่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวหรือเปล่าเลี้ยวหรือเปล่ามันขึ้นเนินมันขึ้นเนินลูกโอ้โหลูกนี้พี่สมบูรณ์ครับเหลือ2ลูกสุดท้ายห้ามพลาดแล้วนะครับพี่ ต้นไม้บังด้วยนะครับคุณผู้ชมคุณโอ้
ยากยาก
แคดดี้เรานี่ไม่คิดจะเปลี่ยนไม้มั้งเหรอ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแล้วนะฮะ และลูกสุดท้าย
เข้าหนึ่ง
เมคุณผู้ชมครับมาได้ลูกสุดท้ายประตู
พี่ อยากแจกจริงๆนะชุดจานเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เอาครับไม่เอา เพราะว่าไม่ใช่
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวรายอื่นเขาจะประท้วงเอานะฮะเพราะว่าโดนเวลาโดนประท้วงผมโดนคนเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินนะฮะในทริปสุดท้ายนะครับร้านสุดท้ายของทริปนี้นะฮะสมบูรณ์ทีวีนะพี่สมบูรณ์นะครับยิงเข้าไป1 เม็ดนะแล้วเสียบสามเหลี่ยมเลยนะเม็ดนี้นะ
ไม่เข้าลูกนั้นมันกลมดีอ่ะไอ้ลูกอื่นเนี่ยมันเบี้ยวๆ
คมดี ใช่ฮะ
ทำไมคัดเบี้ยวๆมา
ต้องโทษคนปลูกมะนาวครับพี่สมบูรณ์ครับผมคิดว่าถ้าเราจะโทษเราโทษตรงนู้นเลยดีกว่านะ
โทษแคดดี้ไหม
ไม่
แคดดี้เลือกไม้
แคดดี้บอกแล้วว่าทำไมไม่เปลี่ยนมา
เมื่อกี้เราไปเลือกมะนาวหลังบ้านดิเลือกกลมๆมาเนี่ยมันเข้าหมดนะเนี่ย
ถามทัศนะหลังเกมของโปรสมบูรณ์หน่อยครับคิดว่าพลาดตรงไหนครับเมื่อกี้ครับ
ครับ พลาดเพราะลูกอะ ลูกมันเบี้ยวสี่ลูกอ่ะไอ้ลูกหลังเนี่ยมันกลมดี
มันกลมดี
มันยิงแล้วมันตรงเป๊ะเลยเห็นไหม
เป๊ะเลยเป๊ะเลยแม่คุณผู้ชมครับนี่แหละครับความสนุกสนานของร้านสมบูรณ์ทีวีเอ๊ะร้านสมบูรณ์ทีวีนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับพี่สมบูรณ์ครับ
มันกลมลูกมันกลม ครับ ถนนเกษมสุขุม
ครับผม
ตำบลแม่กลอง
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
สมุทรสงครามนะฮะ
สังเกตง่ายๆอยู่ตรงข้ามอะไรเนี่ย
ครับ ตรงข้ามเทศบาลเมือง
ตรงข้ามเทศบาลเมืองร้านนี้มีบริการอะไรบ้างครับพี่
ครับ บริการก็
ครับผม
ติดตั้งจาน
ครับ
ครับ
คอนเซ็ปต์เราดูแลให้ลูกค้าตลอดชีพ
โอ้โห
โอ้โหดูแลกันตลอดชีพเลยนะครับสมมุติว่าถ้าได้ยินคอนเซปต์แล้วเนี่ยอยากมาแต่มาไม่ถูกเบอร์โทรอะไรครับ
เห็นไหม
712992 รหัส034
034712992 นะครับพี่สมบูรณ์ยินดีรับใช้นะฮะคุณผู้ชมครับและเทปหน้านะฮะเราจะไปกันที่ร้านไหนเล่นเกมอะไรและที่สำคัญที่สุดจะพิชิตโชคไปได้หรือไม่คงจะต้องตามลุ้นกันต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราจากร้านสมบูรณ์ทีวีขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ให้ทุกวันโอเค